สวัสดีครับขอต้อนรับสู่สายบุญ Family นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะครับผม สวัสดีทั้งเอ่อตอนนี้ก็คือ แก้วกับโฮม แก้วอาบน้ำหรือยังลูก ฮะ ฮะ แก้วอาบน้ำหรือยัง ควันนี่ยังอ่ะนะลูก ลูกควันนี่ยังนะ ควันเขาเฮ็ดหยัง
เอาอะไรไม่รู้
ควันนี่ยัง
แม่ติงเผาอะไร
แก้วหายใจออกบ่นะ เจ้ามุดเข้าไปอยู่ข้างในเจ้าหายใจออกบ่ อุ้ย เอ่อ มานี่แล้วมานี่จะไปไหน มานี่แล้วจะไปไหน ออกมาเลย ออกมาเลยลูก เอฟ ซี ถามหาได้ล่ะ โอ้ดังไผ่ มานั่งมองนี้มานั่งมองนี้ <coughs>
มันจะคืออยู่อันนั้นสิแต่กระดุมก็คือ
เทสนะครับก็คือ
วางสูงวางสูง
เรามาลองอดูความจุของอะไรนะ ของ เอช ดี เนี่ยมันจะ ความจุเขาจะ กี่ กี่เมกนะครับใช้เวลาประมาณ นานหน่อยนะใช้เวลาประมาณแปดนาทีเดี๋ยวคูณเข้าไปว่า มันจะใช้เวลาเท่าไหร่นะ อันนี้คือดังไฟ จี จีนี่นะฮะจีอะไรนะจี หนังเค็มนะครับดังไฟจีหนังเค็มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเอาคลิปนี้ไปลงเอ่อ YouTube ดูว่าความคมชัดมันจะได้เท่าไหร่นะ พอดีอ่าหา หาเงินซื้อกล้องใหม่ไม่ได้นะครับเราก็เลยอ่าพัฒนาใช้แอปพลิเคชันช่วยนะครับ อ่าเพราะว่า อยากได้ความคมชัดนะครับเวลาเราไปถ่ายอะไรเนี่ยแบบนี้ครับผม มันจะได้โฟกัสว่าเออเป็นความคมชัดได้นะ อย่างนี้เห็นเห็นความสวยที่แบบ สวยจริงๆนะฮะเพราะว่าความละเอียดเขาสูงนะครับ อ่าก็คืออ่าแต่ก่อนเนี่ยความละเอียดเราน้อยนะครับผม มันก็เห็นความสวยไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าว่าความละเอียดเราสูงนี่ก็คือมันจะเห็นทุกอ่า ทุกอ่าตัวเลขในใบเลยนะฮะ <laughs> นะครับก็ อ่านี่คือใช้แอปนะครับใช้แอปอ่าช่วยนะครับเพราะว่าโทรศัพท์แอปมันไม่สามารถ ซูมได้อ่าขนาดนี้นะครับผม อันนี้ก็คือไม้แย่ๆแล้วก็ลูกไม้แย่ๆความคมชัดจะได้นะฮะ อ่าก็ อ่าเหมือนให้มาดูตะบองเพชรนี่ครับตะบองเพชรเนี่ยเห็นแม้กระทั่ง อ่าไอ้นี่เขาเลยนะฮะ เป็นเหมือนมาโครเลยนะฮะ นี่ครับผมมาดู อ่า อันนี้ไม่แน่ใจว่าฮกหลงหรือเปล่านะครับแต่ดูหน้าตาเขาคงไม่ใช่ฮกหลงนะครับเพราะว่า เขาหน้าตาเขาจะออกเป็นแบบนี้ฮะฮกหลงคงจะไม่แดงขนาดนี้นะฮะ นะครับเออฮกหลงมันจะเป็น เนี่ยใบเขาแบบไม่ผมแอดไม่รู้ใจไม่รู้จักนะครับเพราะว่า ซื้อมาจากโคราชนะ ไม่ใช่ไม่ได้ซื้อสี เอฟ ซี ให้นะฮะเนี่ย เอฟ ซี สีเขาสดขนาดเนี้ยฮกหลงคงไม่ใช่นะฮะก้านเขาเขียว นะครับ นี่ได้สามใบแล้วนะครับนี่
ซึ่งมีดุตายนะคือมันมีไฟ
เนี่ยใบเขาก็อย่างนี้นะฮะ
อันบ่นั่นเถอะเนี่ยนะ
เนี่ยครับผม
เดี๋ยวที่ที่เลิกเลยไล่ก็ยังก็นะ
แล้วก็อย่างนี้นะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็คือฮกหลงหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์ไหนนะครับพันธุ์ไหนก็ไม่เป็นไร ออกมาสวยเนี่ยเนี่ย ใบนี้ก็ยังเป็นอ่าก็คือให้ความคมชัดนะครับ
ชื่อแล้วบอกกระดุมจะส่งกระดุมจะไม่ไล่
คือต่อไปนี้จะเน้นความคมชัดแล้วครับ อ่าปริมาณเมก สูงไม่เป็นไรนะครับเราก็มาใช้อาศัย Wi-Fi ใช้ นี่บอลกระดาษด่างแต่มีลุ้นไม่มีด่างเลย
ตาคุณเลยไฟ เอาไหมอันนั้น
นะฮะ
นี่ไม่เป็นไร
เออ เดี๋ยวนี้ก็สหัสต้นเล็กมานะครับได้ต้นเล็กมานะครับผม
จะได้กระดุมเสมอ
แล้วก็เราได้อะไรนะ
เอา
ลูกไม้ก้านดำเออ
ไก่โคง
ลูกไม้ก้านดำอ่านี่เป็นลูกไม้ก้านดำนะครับก็
มี มีอยู่เด้มุงหันเด็ก ต่ำ
อ่า ค่อยๆ
เจ็บ
อ่าเริ่มต้นไปนะครับเหมือนสหัสเดชาเนี่ยถ้ากล้องเขาชัดอย่างนี้นะฮะ มันก็จะสีสันเขาจะสวย
ไอ้เข็มสีใหญ่ๆขึ้นไปยิบ
นะครับถ้าซูมอย่างเงี้ย
เออไอ้ผมมีเรื่องนั่นนะ
กล้องเขาจะสวย
ไก่โค้งผู้เสียละน้ำไหล
นี่ครับผม ในสหัสเดชาดูใบเขาแล้วเป็นสุดยอดนะ เห็นสีชมพูชัดนะครับ
จะไปย่อจะเล็ก
นี่ครับแต่ก่อนกล้องแอดไม่ไม่เน้นความชัดไง พอมาเออเรามาทำกล้องกล้องที่ชัดขึ้นนะ ภาพมันจะเป็นภาพที่ออกมาสวยนะครับ
ที่มาบน
สวยมากเลยฮะแต่ต้นแบบ
น้ำมึง
สีแดงเขาก็จะแดงแป๊ดนะครับผม
เรื่องเรื่อง
แต่แบบแบบ นี่ฮะแบบนางไหมอย่างนี้เขา เขาก็จะได้ชัดนะครับ เออแก้วกับโฮมไปไหนลูก
คือก็จะได้ใส่
แต่จังหวะแต่จังหวะ
มาสวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็วสวัสดี เอฟ ซี หน่อย สวัสดี เอฟ ซี หน่อยโฮม ไหนไหนพัดพัดสวยไหม พัดสวยไหมโฮม พัดสวยไหมคะเอาลองใช้พัดดูพัดเขาใช้พัดไง เขาเอาเขาตีเขาเอาเขาตียังไงเขาตีหัวหมา ฮะพัดตัวนี้ล่ะอันไหนสีสวยกว่ากัน
อันนี้สีม่วงเพราะว่าหนูชอบสีม่วง
ใช่ไหนแก้วชอบสีไหนแก้ว แก้ว ลูกชอบสีไหนลูก อืมนะครับน้องนิวยังไม่กลับมาจากโรงเรียนนะครับเพราะตอนนี้เพิ่งจะบ่ายสามเองนะฮะ พัดสวยๆนะครับผมพัดไปพัดมานะฮะ พัดสวยมากนะครับอย่ากรีดสิลูกพ่อบันทึกวิดีโออยู่ เออ พัดอันนี้สวยไหนไหนสวย
อันนี้สวยกว่า
อันนี้สวยอันนี้สวยกว่าเหรอใช่ไหม
อันนี้สวย
เอออันนี้สวยกว่า หนูอยากได้อะไร
ไม่
อ่าอันนั้นอันนั้นอันนั้นให้น้องอันนั้นให้น้องพอมาอันนี้ เออพออันนี้เอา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 ท่าหน้าเอาท่าหน้าโฮมนี้ นะครับก็ ภาพจะชัดขึ้นนะครับเพราะว่าใช้ความคมชัดอยู่ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปค่ะ
สองร้อยกว่า เค นะฮะเฮ้ยไม่ใช่ สองพัน อะไรนะ เอ่อสองพันนะครับประมาณสองพันกว่านะเพราะว่าใช้แอปเอานะครับเพราะว่าโทรศัพท์จริง
มาอย่างนี้อย่าเบื่อยิ่งชุบถ้าพ่อแพ้ คนนั้น ได้อันนี้
ความคมชัดไม่ได้นะฮะ
มา แล้วโบชนะได้อันนี้มา
เอ อแต่
เล่นสองรอบนะ
แก้แก้วอาบน้ำเลยยังลูก
มา
วันนี้อาบน้ำนะลูก
มา มา
นะ
ยามยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยิงยาวปากกาจาเป้ายิงซุบ เออขี้โกง
ได้
ขี้โกงขี้โกง
ได้ ได้
ขี้โกงเอาใหม่เอาใหม่ ปากกระเป้า
ยามยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
อ่าเสมอ เสมอเสมอเอาใหม่เอาใหม่
ยามยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
อ่าสาเสมออีกแล้วเอาใหม่
ยามยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
อ่าใครชนะใครชนะ
เราชนะหนูชนะ
หนูชนะเหรออ่าค้อนค้อนค้อนทุบค้อนทุบอะไรนะ
หนูชนะสองรอบ
ค้อนทุบกรรไกร
ใช่
อืมนะครับ ก็ตอนนี้
ตันดุกกันไก่
ค้อนทุบกรรไกรบอก
คนคนแพ้ต้องได้
เฮ้ยคนไหนก็ต้องได้
คนแพ้ก็ต้องได้ไอ้นี่
คนไหนต้องได้
เริ่มไหม
ฮะ คนไหนต้องได้ เอาสีไหน
ยามยิงยาว
ยายีเย่า
เป่า ชุบ
ชึบ
ยามยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ซุป อ่า
บ
แพ้อีกแล้วเอาแต่อันเดิมเอาอันเดิมเอาอันใหม่ด้วยแต่แพ้เขา
ยามยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยิงซุป อ่า
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ายีเย่าปากกระเป๋ายิงซุป
ยามยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
อ่าเสมอ
กันยิง
ยายี
ชุบชุบ
ชุบ อ่า
เริ่มใหม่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 
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ยายียาว
ยามยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
อ่า
ยามยิงยามปากกระเป๋ายิงชุบ
อืม
เริ่มใหม่อีก
เอาใหม่บ่ใครชนะ
ยายิงดูยังสิ
ยา
ชุบ ไม่ไม่
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับเป็นการ test test ความคมชัดนะครับผม อ่าคมชัดไม่ชัดก็อ่าเดี๋ยว เอฟ ซี คอมเมนต์มาด้าน ล่างคลิปเลยนะครับเพราะว่า อ่าแอดก็ไม่เคยทาบอ่าเคยถ่ายภาพ เอช ดี เอช ดี แบบนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ